สวัสดีนักศึกษาทุกท่านค่ะนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนะคะอาจารย์ก็จะมาแนะนำรายวิชาการเงินธุรกิจให้กับพวกเราฟังกันนะคะสำหรับวิชาการเงินธุรกิจนะคะ Business Finance นะคะรหัสวิชา 3141201 ค่ะนะคะอาจารย์ผู้สอนสำหรับภาคเรียนฤดูร้อนนี้นะคะชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นุสนีมีแก้วกุญชรค่ะนะคะอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการบัญชีนะคะคณะวิทยาการจัดการค่ะและนอกจากนั้นก็เป็นคณบดีของคณะวิทยาการจัดการด้วยนะคะสำหรับภาคเรียนฤดูร้อนนะคะเราจะใช้รูปแบบการเรียนทางออนไลน์กันนะคะโดยใช้นะคะแพลตฟอร์มก็คือ Microsoft Teams ค่ะห้องเรียนซึ่งอาจารย์ก็ได้สร้างห้องเรียนให้กับพวกเรานะคะชื่อห้องเรียนใน Microsoft Teams ค่ะชื่อการเงินธุรกิจนะคะภาคเรียนฤดูร้อนของแต่ละหมู่เรียนค่ะก็จะมี M1 นะคะ M2 และ M3 ให้พวกเราเลือกเข้าห้องเรียนให้ถูกกันนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะเนื่องมาจากว่านะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะยังมีการกระจายค่อนข้างสูงนะคะช่องทางการติดต่อกับอาจารย์ผู้สอนนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะแล้วแต่นักศึกษาจะถนัดได้เลยค่ะอาจารย์ให้ช่องทาง LINE ไว้นะคะได้สร้าง LINE กรุ๊ปให้กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นในช่องทางบัสนะคะฟิน363 M ก็จะเป็นแล้วแต่หมู่เรียนของพวกเรานะคะ M1 M2 และ M3 นั่นเองค่ะนะคะนอกจากนั้นค่ะนะคะถ้าสามีคำถามอยากปรึกษานะคะอาจจะส่งนะคะคำถามหรือการบ้านค่ะส่งเข้ามาทางอีเมลก็ได้นะคะตามที่อาจารย์ให้ไว้ก็คือที่ nusanee ค่ะ .me@bsru.ac.th นะคะนอกจากนั้นค่ะอาจารย์ก็ได้เตรียมสื่อการเรียนการสอนไว้ให้กับพวกเราบนเว็บไซต์ของอาจารย์ด้วยนะคะอยู่ที่ http ค่ะ / นะคะที่ site.bsru.ac.th นะคะ / ชื่ออาจารย์อีกแล้วค่ะ nusani.me นั่นเองค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นช่องทางที่นักศึกษาจะเข้าไปดาวน์โหลดนะคะไม่ว่าจะเป็นเอกสารประกอบการสอนนะคะในส่วนของ PowerPoint ที่เราจะใช้เรียนกันในภาคเรียนฤดูร้อนค่ะนะคะแต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นอาจารย์ก็ให้สำนักงานไว้ให้กับพวกเราด้วยเผื่อถ้าสถานการณ์การแพร่ระบาดมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นเนี่ยค่ะนะคะอาจารย์ก็มีสำนักงานอยู่ที่อาคาร 7 ชั้น 1 ค่ะนะคะที่ห้องคณบดีเลยค่ะนะคะ สำหรับคำอธิบายรายวิชาการเงินธุรกิจนะคะสำหรับพวกเราค่ะเกี่ยวข้องกับอะไรจริงๆแล้วการเงินธุรกิจก็จะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจทางการเงินใน2เรื่องหลักๆด้วยกันค่ะนึกง่ายๆในส่วนของมือของเรามี2มือนะคะ2มือเอาไว้ทำอะไรในส่วนของการตัดสินใจทางการเงินมือที่1ค่ะนะคะเรื่องของการหาเงินถูกไหมคะมือที่2ค่ะก็จะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจลงทุนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใน ภาคเรียนนี้ค่ะการเงินธุรกิจนะคะคำอธิบายรายวิชาก็คือเนื้อหาของภาคทั้งภาคทฤษฎีนะคะแล้วก็ภาคปฏิบัติให้พวกเราฝึกนะคะทำความเข้าใจกับหลักทฤษฎีการตัดสินใจทางการเงินกันนะคะคำอธิบายรายวิชาก็จะประกอบไปด้วยนะคะหลักการจัดการทางการเงินเบื้องต้นการวางแผนทางการเงินนะคะการวิเคราะห์ความเสี่ยงและผลตอบแทนของการลงทุนค่ะนะคะการวิเคราะห์ค่าของเงินตามเวลาซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะทุกท่านไม่ว่าจะเป็นนะคะผู้บริหารทางการเงินขององค์กรหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาค่ะท่านก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลซึ่งหลักของค่าของเงินตามเวลาค่ะนะคะมีประโยชน์สำหรับทุกคนที่ท่านจะต้องนำไปใช้ในการวางแผนการเงินของท่านนะคะว่าเงินวันนี้ท่าน 1,000 บาทถ้าท่านไม่ทำอะไรเลยฝังตุ่มเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะนะคะเงินมันก็มีค่าของมันลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆเนื่องมาจากอะไรเนื่องมาจากอะไรคะเนื่องมาจากราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์แบบนี้นั่นเองค่ะท่านก็ต้องมีการวิเคราะห์นะคะค่าของเงินกันแล้วซึ่งเราจะเรียนกันในรายวิชานี้ค่ะนอกจากนั้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการจัดหาเงินทุนนะคะและต้นทุนของเงินทุนมีวิธีการคำนวณได้อย่างไรหลักการบริหารเงินทุนหมุนเวียนถ้าท่านจะเปิดกิจการนะคะท่านจะลงทุนในการถือเงินสดนะคะหรือว่าในส่วนของสินค้าเนี่ยนะคะเรามีหลัก concept ในการตัดสินใจอย่างไรนะคะตลอดจนค่ะในเรื่องของหลักเกณฑ์การตัดสินใจลงทุนถ้าเราจะลงทุนในการเปิดร้านค้าไม่ว่าจะเป็น online shopping ค่ะใน long term ในระยะยาวกันค่ะเรามีหลักการตัดสินใจเรามีเกณฑ์การตัดสินใจลงทุนอะไรให้ท่านประกอบการพิจารณาก่อนที่จะนำเงินไปตัดสินใจเปิดร้านค้าเพราะว่าเงินนั้นจมไปแล้วท่านเราเรียกว่าเป็น sunk cost ไปแล้วค่ะถ้าท่านลงทุนไปแล้วการถอนคืนค่อนข้างยากมูลค่าของอาคารสถานที่ทั้งหมดค่ะมันไม่เท่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ท่านจะตัดสินใจลงทุนท่านควรจะพิจารณาให้รอบคอบซึ่งเราก็จะมาพูดคุยกันในส่วนของเกณฑ์ต่างๆที่ใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนกันค่ะนะคะ แล้วก็ไปดูค่ะว่าเกณฑ์การประเมินผลรายวิชานี้นะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะนะคะ อันที่1เลยค่ะนะคะการเข้าชั้นเรียนนะคะ คะแนนการประเมินจะอยู่ที่10%ค่ะนะคะและก็การบ้านค่ะเนื่องมาจากว่าเราเรียนในภาคฤดูร้อนนะคะระยะเวลาเรียนของเราเนี่ยมีเพียงแค่8สัปดาห์เท่านั้นนะคะไม่เหมือนภาคเรียนปกติค่ะการบ้านก็จะประกอบไปด้วยการบ้านคำถามท้ายบทนะคะทั้งหมด8บทด้วยกัน8ชิ้นงานค่ะนะคะคิดเป็น20%ของคะแนนประเมินรายวิชาค่ะนะคะนอกจากนั้นค่ะเพื่อเราจะได้หัดนะคะทำการค้นคว้าข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องใช้ข้อมูลทางออนไลน์ทั้งหมดเราสามารถสืบค้นข้อมูลบริษัทมหาชนนะคะที่จดทะเบียนบมจ.นะคะคือบริษัทมหาชนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะลองเลือกบริษัทมา1บริษัทที่ท่านสนใจค่ะนะคะแล้วทำการวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินค่ะนะคะก็คือการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตที่มีนะคะ เผยแพร่อยู่บนทางเว็บไซต์ของทั้งทางตลาดหลักทรัพย์นะคะหรือว่าของบริษัทจดทะเบียนนั้นโดยตรงอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นนะคะในส่วนของถ้าท่านสนใจบริษัทที่ทำเกี่ยวกับบริษัทน้ำมันนะคะหรือว่า เช่นของปตท.อย่างเงี้ยเป็นต้นท่านก็ทำการค้นคว้าสืบค้นข้อมูลมาทำเป็นรายงานค่ะนะคะซึ่งทั้งการบ้านทั้งรายงานทั้งหมดนะคะเราไม่ได้ทำคนเดียวค่ะนะคะเราต้องฝึกการทำงานเป็นทีมได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานทั้งหมดทุกชิ้นก็จะเป็นการร่วมมือกันทำค่ะเป็นทีมซึ่งเราต้องหาทีมให้ได้อย่างน้อยค่ะทีมละไม่เกิน3รายค่ะช่วยกันทำงานทั้งหมดด้วยกันค่ะนะคะเราทำงานเป็นทีม ฝึกนะคะการทำการค้นคว้าข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตไปในคราวเดียวกันด้วยนะคะนอกจากนั้นก็มีการนำเสนอชิ้นงานให้กับอาจารย์และเพื่อนเพื่อนฟังด้วยค่ะในสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนการสอนของเราค่ะนะคะคะแนนการนำเสนอก็จะอยู่ที่10%นั่นเองค่ะนะคะแล้วก็นะคะรายการที่5รายการที่6ค่ะนะคะก็จะเป็นการสอบวัดประเมินผลความรู้ความเข้าใจนะคะในตัวทฤษฎีที่เราเรียนกันนะคะตลอดภาคเรียนฤดูร้อนซึ่งก็จะแบ่งเป็นการสอบกลางภาคนะคะ25%และการสอบปลายภาคค่ะ25%เช่นเดียวกันค่ะนะคะทั้งหมดก็รวมเป็นคะแนนประเมินสำหรับรายวิชานี้กัน 100% ด้วยกันค่ะนะคะและก็สุดท้ายจริงๆอยากจะแนะนำนะคะเนื่องมาจากว่าวิชาทางการเงินนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่มีความถนัดนะคะในส่วนของการคิดวิเคราะห์แต่ว่าในปัจจุบันนี้เราใช้โปรแกรมสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็น Excel ค่ะเข้ามาช่วยในการคำนวณก็จะทำให้ทุกท่านค่ะนะคะไม่ต้องใช้ความคิดซับซ้อนมากมายนักเราใช้การเรียนโดยใช้โปรแกรม Excel นั่นเองค่ะนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามจะก็ยังอยากแนะนำนะคะหนังสือประกอบการเรียนของเราก็เป็นหนังสือตำราเรียนของเราในภาคเรียนนี้ค่ะนะคะชื่อ วิชาชื่อหนังสือชื่อเดียวกันเลยค่ะนะคะก็คือการเงินธุรกิจเรียบเรียงและแต่งโดยอาจารย์เอกนะคะดร.นุสนีมีแก้วกุญชรค่ะนะคะก็อยากจะฝากพวกเราในวันนี้นะคะสำหรับแนะนำรายวิชาเบื้องต้นซึ่งเราก็จะเปิดภาคเรียนกันแล้วในสัปดาห์หน้านะคะในวันที่ 22 พฤษภาคมนะคะสำหรับภาคกลุ่มเรียนวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นะคะก็ยังไงก็ฝากเนื้อหาไว้นะคะสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะนะคะแล้วพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ